สวัสดีค่ะ สำหรับกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ เป็นกิจกรรมที่มุ่งเน้นให้เด็กได้รับการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ที่ประกอบด้วย ทักษะการฟัง การพูด การอ่าน การสังเกต การคิดแก้ปัญหา การคิดเชิงเหตุผล การฝึกปฏิบัติร่วมกัน การทำงานเป็นกลุ่ม ทั้งกลุ่มย่อยและกลุ่มใหญ่ เพื่อให้เด็กเกิดความคิดรวบยอด เกี่ยวกับเรื่องที่ได้เรียนรู้โดยมีวัตถุประสงค์การประเมิน สอง ด้าน ได้แก่ ด้านอารมณ์จิตใจและด้านสติปัญญาค่ะ สำหรับด้านอารมณ์จิตใจ มีการประเมินหนึ่งสภาพที่พึงประสงค์ได้แก่ สภาพที่พึงประสงค์ สามจุดสองจุดหนึ่ง กล้าพูดกล้าแสดงออกอย่างเหมาะสม ตามสถานการณ์ ส่วนด้านสติปัญญามี แปด สภาพที่พึงประสงค์ได้แก่ สภาพที่พึงประสงค์ เก้าจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ฟังผู้อื่นพูดจนจบและสนทนาโต้ตอบอย่างต่อเนื่อง เชื่อมโยงกับเรื่องที่ฟัง สภาพที่พึงประสงค์ สิบจุดหนึ่งจุดหนึ่ง บอกลักษณะส่วนประกอบ การเปลี่ยนแปลง หรือความสัมพันธ์ของสิ่งต่างๆ จากการสังเกตโดยใช้ประสาทสัมผัส สภาพที่พึงประสงค์ สิบจุดสองจุดหนึ่ง อธิบายเชื่อมโยงสาเหตุ และผลที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์หรือการกระทำด้วยตนเอง สภาพที่พึงประสงค์ สิบจุดสองจุดสอง คาดคะเนสิ่งที่อาจเกิดขึ้นและมีส่วนร่วมในการลงความเห็นจากข้อมูลอย่างมีเหตุผล สภาพที่พึงประสงค์ สิบจุดสามจุดหนึ่ง ตัดสินใจในเรื่องง่ายๆ และยอมรับผลที่เกิดขึ้น สภาพที่พึงประสงค์ สิบจุดสามจุดสอง ระบุปัญหาสร้างทางเลือกและเลือกวิธีแก้ปัญหา สภาพที่พึงประสงค์ สิบสองจุดหนึ่งจุดสอง กระตือรือร้นในการร่วมกิจกรรมตั้งแต่ต้นจนจบ สภาพที่พึงประสงค์ สิบสองจุดสองจุดหนึ่ง ค้นหาคำตอบของข้อสงสัยต่างๆ โดยใช้วิธีการที่หลากหลายด้วยตนเอง หลังจากที่เราทราบวัตถุประสงค์ของกิจกรรมเสริมประสบการณ์แล้ว ต่อไปเราจะกล่าวถึงการจัดกิจกรรมเพื่อประกอบการประเมินในครั้งนี้ค่ะ หนึ่ง ครูแบ่งเด็กเป็นกลุ่มย่อยกลุ่มละ สี่ถึงหก คน โดยให้เด็กกลุ่มตัวอย่างทั้ง หก คนอยู่กลุ่มเดียวกันนะคะ สอง ครูนำกะละมังที่ใส่น้ำ สามส่วนสี่ ของกะละมังมาเตรียมไว้ เพื่อทำการทดลองจมลอย สาม ครูให้เด็กสังเกตเรือที่พับจากกระดาษชำระโดยใช้คำถามดังนี้ เรือที่พับจากกระดาษชำระมีลักษณะอย่างไร ถ้าครูนำเรือที่พับจากกระดาษชำระวางบนน้ำ เด็กคิดว่าจะเป็นอย่างไร สี่ ครูวางเรือที่พับจากกระดาษชำระลงบนน้ำ และให้เด็กสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น โดยใช้คำถามดังนี้ มีอะไรเกิดขึ้นกับเรือที่พับจากกระดาษชำระ เมื่อเรืออยู่ในน้ำนานๆ มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร ห้า ครูให้เด็กๆดูวัสดุอุปกรณ์ที่เตรียมไว้ และให้เด็กบอกชื่อ บอกลักษณะของวัสดุต่างๆ ที่ครูให้เด็กดู หก ครูให้เด็กในกลุ่มแต่ละคนสร้างของเล่นลอยน้ำของตนเอง โดยสำรวจและเลือกวัสดุที่ครูจัดเตรียมไว้ และคำถามที่ถามเด็กดังนี้ ถ้าเด็กๆต้องการทำของเล่นลอยน้ำ เด็กๆคิดว่าจะทำของเล่นอะไร เด็กๆใช้วัสดุอะไรบ้าง เพราะเหตุใดจึงใช้วัสดุชนิดนั้น เจ็ด ครูให้เด็กๆลงมือสร้างของเล่นลอยน้ำที่ตนเองคิดไว้ในเวลาที่กำหนด ยี่สิบ นาที แปด ระหว่างเด็กลงมือทำของเล่นลอยน้ำ ครูสามารถเข้าไปช่วยเหลือได้ เมื่อเด็กต้องการความช่วยเหลือ เช่น การเจาะขวดน้ำหรืออื่นๆ ที่อาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อเด็ก เก้า เมื่อเด็กๆสร้างของเล่นเสร็จแล้ว ครูให้เด็กคาดคะเนว่า ของเล่นที่ทำเสร็จแล้วจะลอยน้ำได้หรือไม่ เพราะเหตุใด และให้เด็กแต่ละคนนำของเล่นของตนเอง วางบนน้ำ และสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้น โดยครูใช้คำถามดังนี้ ของเล่นที่เด็กๆทำลอยน้ำได้หรือไม่ ตรงกับที่เด็กๆคิดคาดคะเนไว้หรือไม่ เมื่อทิ้งไว้สักพักของเล่นของเด็กๆเป็นอย่างไร เพราะเหตุใด สุดท้าย ครูและเด็กๆร่วมกันสรุปวิธีการหรือขั้นตอนการทำของเล่นลอยน้ำ โดยมีคำถามดังนี้ เด็กๆมีปัญหาอะไรบ้างในการทำของเล่นลอยน้ำ เด็กมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไร ในขณะที่เด็กๆทำกิจกรรม ผู้ประเมินต้องประเมินพฤติกรรมเด็กลงในแบบบันทึกผลสามนะคะ สำหรับเวลาที่ใช้ในการจัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์ ในการประเมินครั้งนี้ใช้เวลา สี่สิบห้า นาทีค่ะ ข้อเสนอแนะของการจัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ครูควรศึกษาและทำความเข้าใจขั้นตอนการจัดกิจกรรมให้ชัดเจน และหาวัสดุในการจัดกิจกรรมให้เพียงพอต่อจำนวนเด็ก สอง เปิดโอกาสให้เด็กได้ลงมือทำด้วยตนเองทุกคน สาม ครูใช้คำถามปลายเปิดเพื่อให้เด็กได้แสดงความเห็น และหาวิธีการในการหาคำตอบที่หลากหลาย สี่ ระหว่างเด็กลงมือทำของเล่น ครูสามารถเข้าไปช่วยเหลือได้ เมื่อเด็กต้องการความช่วยเหลือ เช่น การเจาะขวดน้ำ หรืออื่นๆที่อาจทำให้เกิดอันตรายต่อเด็ก สำหรับการประเมินในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ จบเพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ